ได้
สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับบ่อลึกเท่าไหร่นะครับ 28 เมตร กับปั๊ม เฮนโดโลป่ะใช่ไหม300 วัตต์นะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างสวยครับ ผู้ชำนาญการในโซลาร์เซลล์ครับ ผ่านการอบรมมา 30 ปี เจอกับลุงเสวียนครับ ผู้อยากรู้อยากเห็น
ไม่ใช่อยากเห็นผู้ช่วย
อ๋อผู้ช่วยผู้ชำนาญการอีกท่านหนึ่งครับ
การ มาคิดให้มันแน่นมันอะไร
ว่าไงครับอยากได้ไหมครับ
อยากได้ก็อยากได้ครับ
อ๋ออยากได้ครับผม
อยากจะได้ฟรีนะไม่ได้
เอาอยากได้ฟรีอ๋อ
มีไหมครับ
เดี๋ยวมันเสียก่อนที่จะให้ฟรี
โอ้ย
นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาปั๊มลงไปประมาณลึก 25 เมตรครับ จะไม่ถึงก้นบ่อนะครับ ตอนนี้กำลังร้อยเชือกครับร้อยเชือก ไม่ให้ปั๊มหลุดนะครับ เผื่อปั๊มหลุดนะครับ จะได้ดึงเชือกขึ้น
กำลังผูกเชือกครับ
กำลังผูกเชือกครับตอนนี้ครับ
ดูครับดู
สวยครับช่างสุดหล่อครับโสดครับ
ลูกสองครับ
ลูกไม่นับครับลูกไม่นับ แต่ว่าโสดครับ
ลูกที่เก็บไว้ใช้ในสองคนครับ
และตอนแรกช่างเจาะบาดาลบอกว่า เจาะให้ลึก 30 เมตรขึ้นครับ แต่พอเราวัดได้ 28 เมตร
เขาเลย
เขาบอกว่าน้ำดีน้ำดี แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะดีหรือเปล่า ก็คงจะโดนต้มมาเหมือนกันครับ
มาต้มคืนถ้ามันไม่ออก
ใครคิดจะเจาะครั้งต่อไปก็ นั่งดูเลยครับ
ใครคิดจะเจาะนะครับ ต้องนั่งติด
ติดขอบบ่อ
ติดขอบบ่อครับ ต้องเจาะเสร็จปั๊บ เอาเชือกวัดครับว่าลึกเท่าไหร่ ถ้าไม่ลึกตามที่พูดไว้ไม่ต้องจ่ายตังค์ นะครับ
จริง
นี่ช่างบอกว่าน้ำดีน้ำดีทุกบ่อเลยครับ ช่างเจาะบาดาลเสร็จบอกว่าน้ำดี แต่ผมไม่รู้ว่าจะน้ำดีหรือเปล่า เดี๋ยว
ถ้าน้ำไม่ดีใครจะเอา
เดี๋ยวติดตามกันครับนี่ครับ
ยังบานมานี่น้ำสระสวย
ขอบคุณที่ติดตามครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับ
ไว้มันลื่น